อันนี้น้อยหนาที่ไหนคะเนี่ย
ปากช่องจ้า
น้อยหนาปากช่อง โลเท่าไหร่คะน้อยหนา
ถ้าเบอร์นี้50 บาทจ้ะ
50 บาทกิโลหนึ่งแล้วเข่ง
เสมอยันตูดเลยอย่างนี้เลย
อ๋อเข่งนี้โล
ใช่
กี่โลคะ
เข่งหนึ่งก็ประมาณ30 โลจ้ะ
30 โล50 บาท เข่งหนึ่ง1,500เหมือนกันหมดเลย
ใช่จ้ะ
ถ้าในเข่งล่ะคะ
ในรังเนี้ยจ้ะ ถ้าในรังนี้จะเป็นลูกใหญ่กว่าเดิมลูกใหญ่กว่าเนาะอีกเบอร์หนึ่งอันนี้จะ70 บาท
น่ะอีกเบอร์หนึ่ง 70 บาทโลละ70 บาทโอ้น้อยหนามาแล้วจ้ะสวยๆเลย ใครที่หาผลไม้ไปขายนะคะสี่มุมเมืองมีตลาดผลไม้ใหญ่มากเลยค่ะก็มีน้อยหนาด้วยค่ะมีแก้วมังกรค่ะ โอ้วันนี้ พาดูนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะแก้วมังกร ค่ะ ฝั่งนู้นมีลองกอง นะคะตลาดผลไม้ สี่มุมเมืองเดินกับคุณป้าค่ะ นี่ค่ะ แก้วมังกรโลละ25 บาทน้อยหนาโลเท่าไหร่
มีหลายราคาพี่
โอ้ยนี่สวยๆเลย
ห้าค่ะ
นี่
เงินนี่35ค่ะ
อันนี้ 35
28 อันนี้45
35 45
ค่ะ
น้อยหนาที่ไหนคะ
ปากช่องค่ะ
น้อยหนาปากช่องโอ้ น้อยหนาออกแล้วเด้อพ่อค้าแม่ค้าอยากมาหาของไปขาย เนี่ยน้อยหนาเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เรียงขายเป็นตับ
อะไรจ๊ะ
โอ้ยชมน้อยหนาหน่อยจ้า ถ่ายคลิปลงน้อยหนาให้พ่อค้าแม่ค้าผลไม้ข้างนอกได้มาซื้อหาไปขายกันจ้า โอ้นั่นเข่งนั้นในเข่งนั้นโลละ46เหรอคะ โอ้สวยๆลูกใหญ่ๆเบ้งๆเลย สวยๆน้อยหนาปากช่องใช่ไหมคะโอ้ยามเป่าจังเลย ดูวันนี้ที่ นี่น้อยหนาหรืออะไรเนี่ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นน้อยหนาลูกขนาดนี้ อย่างนี้โลเท่าไหร่น้องจ๋า โลละ60โอ้ อันนี้โลละ46อันนี้โลละ60ส่วนอันนี้โลละ18สุกแล้วเหรอ ป้าซื้อไปกินมั่งป้าอยากกิน ป้าไม่ได้ซื้อไปขายหรอกป้าจะซื้อไปกินอันนี้สัก2 โล
ถ้าซื้อปีก
ฮะ
ถ้าซื้อปีกนะ30
ถ้าซื้อปีก 30เหรอ
จ้า โลละ30
อ๋อถ้าซื้อปีกนี่โลละ30นะแบบเนี้ย เอา2 โลจ้า
2 โลเนาะ
จ้า น้อยหน่าปากช่อง มาเดินเลือกซื้อเลยจ้ะ ที่ตลาดผลไม้ อันนี้เขาเรียกตลาดผลไม้อะไรลานอะไรลานพระพรหมไหมหรือไม่ใช่
อันนี้ซอยข้าวแกงจ้า
ซอยเลยนะ
ซอยข้าวแกง
ตลาดผลไม้สี่มุมเมืองซอยข้าวแกง โอ้ น้อยหน่าเยอะแยะ มากมายเลยจ้ะ น้อยหน่า แก้วมังกร นี่จ้ะ ป้าซื้อไป2 กิโลป้าชอบกิน เดี๋ยวเดินดูกัน มีลองกองด้วย ลองกองโลเท่าไหร่อ่ะน้อง อันนี้ลองกองเหรอ
ลองกองครับ
โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลละ30 บาทครับ
โล30 บาทเข่งนึงนี่เท่ากิโลอ่ะ
เข่งหนึ่งประมาณ21 22 23ครับ
เหรอ
มันจะมีน้ำหนักหน้าดังครับ
ลองกองลองกองที่ไหนจ๊ะ
จันทร์ครับ
ลองกองจันทบุรีโลละ30 บาท ใครหาลองกองไปขายมาดูได้ที่สี่มุมเมืองจ้ะซอยข้าวแกง แก้วมังกรโลละ14 17 20โลละ20 23มังคุดใต้ก็มี
แล้วเบอร์อะไรจ๊ะ
นี่ค่ะ ก็มีลำไย โลละ16โลละ20นะคะ ใครที่หาผลไม้ไปขายโอ้ยลองกองสวยมากเลยเป็นกระปุกกระปุกโลเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ลองกองโล33 บาท
33ค่ะลูกใหญ่ๆ ใครขายผลไม้ใครหาผลไม้ไปขายมาดูได้ค่ะสี่มุมเมืองมีทุกอย่างเลยมีเยอะแยะเลย เนี่ย โลละ20ไปขายก็40 50เนี่ย แก้วมังกร ลำไยมีทุกอย่างเลยจ้ามังคุด ผลไม้ มังคุดโลเท่าไหร่คะ
35ครับ
มังคุดโลละ35มังคุดที่ไหนคะ
มังคุดจันทร์ครับเอ้ยมังคุดใต้
มั
จันทร์หมดไปแล้ว
งคุดใต้มังคุดใต้ มังคุดใต้กินดี โลละ35 สละด้วย สละโลเท่าไหร่จ๊ะ
เบอร์ไหนอะเจ๊มีหลายเบอร์เบอร์เปรี้ยวเบอร์หวาน
เหรอเบอร์เปรี้ยวเบอร์หวาน ลองกองน้อยหน่าใหญ่กลางเล็ก แก้วมังกร โอ้ย อันนี้ลายใหญ่ โลละ16
เบอร์ล่าง13เบอร์บน15ครับยาย
อ๋อเบอร์ล่าง13
ครับ
บน15
ครับ
โอเค ไปหาผลไม้ไปขาย
แล้วก็เบอร์ดอกเนี่ย10 บาทยาย
อ๋อ อันนี้โลละ10
ครับอันนั้น10 บาทยาย
ถุงละ100ถุงหนึ่ง10 โล
ถุงละ10 โลครับเป็นแบ่งเลยยาย ถ้าในรัง20 โลครับ
อะไรอย่าง20น้อยหน่าเยอะแยะเลย ตอนนี้น้อยหน่ากำลังออก ไปหาผลไม้ไปขายมาเลยนะคะ ที่สี่มุมเมืองค่ะ ผลไม้เยอะเลย ตอนนี้มีทุกอย่างเลย เต็มเลยจ้ะ สวยๆดีๆ ถูกๆ คัดเกรดทั้งนั้นเลย โอ้ น่ากิน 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 ลำไยมีแล้วโลละ20 บาท มากมาย นี่โลละ30 35ลูกใหญ่ๆเลย ลูกใหญ่ๆ